อยู่วิลล่าแต่มันจะย้ายทีมเมื่อไหร่ทีแล้วไอ้แค่นี้เก็บกู
วิลล่าคาเฟ่อะ
วิลล่ามาร์เก็ตเดสัตว์
<laughs>
เอาละเฮียเคลี้ยงขวดเคลี้ยงอะไรเฮียเต็มไปหมดเลย
โอ้โห ตัวโอ้โหมงมงเฮ้ามงเช็ด เฮ้ยมงกรวย
แต่เหมือนปีนี้มันเตะที่อังกฤษไงมันต่างกันที่เนี่ยที่กรรมการเนี่ย เนี่ยรู้ยังใครชนะ
บอลมันจะเตะตอนตี 2ตอนนี้เป็นเวลาตี 1:12
เออ
นะตี 1:12
ก่อนเกม
ก่อนเกมก็จะเป็น Special EP แล้วกันเป็นสกู๊ปสั้นๆวิเคราะห์เกมก่อนเตะ
อืม สบาย
ถามว่ากูเชียร์ใคร กูคิดว่าน่าจะเป็นอิตาลี
อืม
เออมึงเชียร์อะไรมึงเชียร์ใคร
เชียร์อังกฤษ
อ่ะมึงเชียร์อังกฤษว่า
กูต้องเล่าก่อนเว้ยว่าเมื่อก่อนกูชอบอิตาลี
เออ
กูเชียร์อิตาลีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่แบบ ตอตติเดลเปียโรอะไรพวกเนี้ยกูชอบพวกนี้
ยุค 98ยุค98นะฟอง 98เออ
เออ แล้วกูจำได้ว่ากูเชียร์ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะตั้งแต่ยุคแบบตั้งแต่รู้จักโรม่ารู้จักตอตติอ่ะ
อ่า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 
แล้วกูเชียร์ตลอดแล้วแม่งได้แชมป์เว้ย
อืม
แต่พอปีเนี้ยกูไม่เชียร์มันเพราะอะไรรู้ว่ากูดูนั้นแหละไอ้เหี้ยไม่รู้จักใครละคนเลย
คือถ้าหลุดจากช่วงยุคที่เราดูอ่ะคือไม่รู้มึงเป็นเหมือนกูบอกกูดูบอลที่บ่อยที่สุดคือช่วงยุค ปีฟอง98แหละปี98
อืม
ช่วงนั้นน่ะเราจะรู้จักนักเตะเยอะมากเว้ย นักเตะต่างๆที่เป็นซูเปอร์สตาร์พอหลุดมาปุ๊บกูอ่ะไม่ได้ดู
อืม
บอลพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ยุคอลันสมิธยุคมาร์ควิดูก้า พอหลังจากนั้นปุ๊บ ก็เริ่มซาซาไปเพราะว่า เริ่มไม่ค่อยรู้จักนักเตะละ
อืม
หลังๆอะไรเงี้ยแล้วทีมแม่งก็ตกชั้นไปอันนั้นกูก็ไม่ค่อยรู้ละเหมือนมึงแหละพอมาตอนนี้เฮียมันใครกันบ้างกูก็ไม่รู้จัก
แต่ตอนนี้อังกฤษกูรู้จักกูเลยเชียร์อังกฤษตั้งแต่นั้นแรก
อ๋อนั่นเหรอไอ้อะไรนะ ไอ้กองหน้ามันชื่ออะไรเหรอเบอร์เก้า
แฮร์รี่เคน
เออแฮร์รี่เคน
แต่มันคมนะเว้ยตอนนี้ต้นๆของโลกเลยนะ
นั่นมัน นี่คือเอางี้ดีกว่าพูดกันในฐานะที่ว่ากูห่างหายจาก การไม่ได้ดูบอลพรีเมียร์ลีกบอลต่างๆมาหลายปี
อ่า
แต่กูว่ามึงอะน่าจะรู้จักมากกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ย
ดูอยู่กูดูอยู่
แฮร์รี่เคนเนี่ยเขาอยู่สโมสรอะไร
สเปอร์
อ๋อสเปอร์
ท็อตแนมฮอสเปอร์แต่ปีนี้จะย้ายละแต่ยังไม่รู้จะย้ายไปไหน
อ่า แล้วมึงว่าใครที่มันแบบเด่นๆบ้างวะ
อังกฤษอ่ะเหมือนเมื่อปีนี้แม่งเล่นแบบเอาชัวร์ไง
อืม
ตั้งแต่นัดแรกๆแล้วอ่ะ
คือไม่ค่อยบู๊ไม่ค่อยอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่บุกแบบจ๋าๆแต่แบบเน้นครองบอลเน้นแบบต่อบอล
เออเออ
ถ้ามันจะเจาะได้นะเว้ยปีกแม่งต้องเล่นดี
เออ
ปีกแม่งก็พวก ราฮีมสเตอร์ลิงอะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ราฮีมสเตอร์ลิงแจ็คกรีลิช
ไลฮิมสเตอร์ลิงที่
ซานโช
หลายๆคนให้
ตั้งแต่นั้นแรกๆเออหลังเล่นดีนะนัดล่าสุดเล่นโคตรดีเลย
คือด่ามันคือด่ามันไว้เยอะแต่ว่ามันก็ทำประตูของมันได้ว่างั้นเถอะมีจังหวะของมัน
คือเฮียเนี่ยมันเล่นที่ทั้งเกมอยู่แล้วตั้งแต่อยู่แมนซิตี้
อืม
มันจะเล่นยังไงก็แล้วแต่มันก็เล่นเฮียแต่ตอนนั้นมันจะมีโอกาสยิงแบบ เกมนึงครั้งสองครั้งแล้วมันก็จะยิงประตูได้เว้ย ข้อดีของมันคือยิงประตูได้
เออ อืม
พวกผู้จัดการทีมเลยชอบใช้มันไง
อืมอืมอืมแต่มันเหมือนไม่ค่อยเอ็นมันไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่ป่ะ
ตั้งแต่แมนซิตี้แล้ว มันไม่ค่อยคมเฮียเนี่ยมันไม่ค่อยคมแล้วมันไม่ค่อยจ่ายบอล
เออมันไม่ค่อยจ่ายบอล
คนเขาด่าว่าแม่งไม่ค่อยจ่ายบอล
มันอยู่ทีมอะไรนะในสโมสร
แมนซิตี้
แมนซิตี้เมื่อก่อนน่ะถ้าเป็นยุคเบ็คแฮม ก็เบอร์เจ็ดตอนนี้เบอร์เจ็ดที่กูเห็นน่ะมันคือใครวะ
แจ็คกิลิต
แจ็คกี้อ่ะ
ชื่อแจ็ค กิลิต
แจ็คกีลิต
อยู่ทีมเล็กอยู่วิลล่าแต่มันจะย้ายทีมเมื่อไหร่ทีไอ้แค่นี้เก่ง
คือเขา วิลล่าคาเฟ่อ่ะ
วิลล่าเป็นเฮีย วิลล่ามาร์เก็ตเดสัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ยหนักกว่าคาเฟ่
วิลล่า
วิลล่ามาร์เก็ตอ๋อถ้าเกิดมึงไปแถวแถวพวกทองหล่อนี่คือเห็นเลยฮะ
วิลล่ามาร์เก็ต
ยืนเช็คของอยู่
แต่มันกำลังย้ายทีมนะเว้ยทีมอยากได้แมนซิตี้อยากได้
อ่ะยังไง ยังไงวะศักยภาพของเขาเป็นยังไงวะ
ไม่แจ็คกี้ลีไม่ค่อยได้ลงนะ
อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองที่เกม
ตัวสำรองพี่เกม
แต่ถ้าเกมตื้อๆเอามันลงมาไอ้เหี้ยเนี่ยข้อดีของมันคือแม่งเลี้ยงบอลเก่งเว้ย
อ่ะครองบอลเก่งเก็บบอลได้อะไรอย่างนี้
เลี้ยงกินตัวเก่ง เลี้ยงกินตัวเก่งก็คือแบบเกมตื้อๆไม่รู้จะบุกไงเอาเหี้ยนี่ลงมามันจะ
อืม กินแดนไปเรื่อย
วิ่ง กินแดนไปเรื่อยแล้วก็โดนฟาวล์กินแดนไปเรื่อยโดนฟาวล์
อ๋อโอเคตัวเรียกฟาวล์ตัวกินแดนไปเรื่อย
แล้วมึงก็ได้ฟรีคิกมึงก็ได้ลุ้นแต่ให้กูเดานะกูว่าไอ้เหี้ยไม่ได้ลงเพราะผู้จัดการทีมแม่งอินดี้เหมือนมันไม่ค่อยจัดตัวตามที่คนอยากให้จัด
ๆแกเดบเซาเกตอะนะ
มันจะจัดตัวแบบงงๆอ่ะ แต่ไอ้เหี้ยกูว่าแม่งโชคดีตรงที่แบบ เหมือนตัวที่แม่งมีคือเก่งทุกตัวไง
อันนี้คือ แกเรตเซาเกตเนี่ย เดิมทีที่ตอนที่เขาเล่นอยู่เนี่ยเขาอยู่ที่เซาท์แฮมป์ตันใช่ป่าวะเอ้ยแอสตันวิลล่าป่ะ
วิลล่า
เออวิลล่า <laughs> วิลล่ามาร์เก็ต
ก็คืออยู่ทีมไม่เคยได้ลุ้นแชมป์ไม่เคยลุ้นเหี้ยอะไรเลย
เออ
แล้วพอเล่นทีมชาติก็เล่น
หมายถึงตอนช่วงที่เล่นทีมชาติอะนะ
เพราะมันมีอยู่ทีมนึงที่มัน เล่นทีมชาติเจอใครวะ
เดี๋ยวช่วงปีไหนเนี่ยแกเรตเซาเกตที่เล่นทีมชาติสองพัน
ช่วงนั้นแหละช่วงปี90เนี่ยแหละ
อ่าอ่าอ่า
998 2000อะไรเงี้ย
อืม
เหมือนมันได้เล่นทีมชาติแล้วมันได้เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายเว้ย
อืม
แล้วยิงจุดโทษ
อืม
น่าจะเจอเยอรมันมั้งที่ยิงจุดโทษแล้วแพ้จุดโทษเยอรมันใครยิงพลาดหรือวะ
ใคร
เซาเกต
ละ
แต่มันแก้อาถรรพ์ได้แล้วตรงที่มันชนะเยอรมันได้
อ๋อนัดที่ผ่านมานัดก่อนหน้านี้ที่มันก่อนจะเข้ามารอบนี้
นัดที่แล้ว เออ
ก็ work
แล้วไอ้เหี้ยก่อนเซาเกตมาคุมก็ทีมชาติอังกฤษก็เล่นเหี้ยป้อแป้ป้อแป้ แต่เหมือนช่วงนี้แม่งโชคดีตรงที่แบบไอ้เหี้ยดาวรุ่งแม่งขึ้นมาพอดี
อืม
เก่งขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยทุกคนอ่ะทุกตำแหน่ง
อืม
ก็โชคดีแล้วแบบปีกก็มีแต่คนเก่งๆอย่างปีกมันมีที่กูบอกไปสเตอร์ลิงฮะมีกิริชฮะไม่มีซานโชมีแรดฟอร์ด
อืม อืม
มีซาก้า มีแต่ตัวแบบเด็กๆแล้วเก่งๆนั่นเลยไง
รายชื่อของผู้เล่นในทีมชาติอังกฤษในชุดเนี้ยมึงรู้จักเกือบหมดเลยปะ
เมืองคนบอกกูดูพรีเมียร์
อ๋อ แต่ถ้าเป็น
กูเชียร์แมนยูเว้ย
อิตาลีนี่ใบแดก
จริงจริงตอนแรกก็เชียร์อีกทีมหนึ่งแต่อีกทีมนึงไปละ
ทีมอะไร โครเอเชีย
เบลเยียม
อ๋อ เฮ้ยแต่จริงๆรอบ ทัวร์นาเมนต์เนี้ยกูเชียร์โครเอเชียนะ
อืมโอ้ยเฮียโครเอเชียมีแต่ตัวแก่ไง
แต่มันแก่ใช่ปะมันไม่ค่อยมีสดสดเท่าไหร่
อืม เออมันไม่สดเลยแล้วมันไอ้แค่บอลอย่างเงี้ยเวลามันบดไปเรื่อยๆ ต้องต่อเวลาต้องอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าตัวมึงแบบอายุเยอะอะมึงจะสู้เขาไม่ได้ไงอย่างเฮียอังกฤษอะ นัดที่แล้วที่มันต่อเวลาไอ้เฮียแม่งมีแต่ตัวแบบสดๆอะ
อืม อืม
ก็คือต่อเวลามันก็ยังวิ่งปลออยู่เลยอะ
อังกฤษวันนี้เล่นด้วยแผนอะไรนะ
อังกฤษเหรอ
ฟาดหัวแล้วก็ตี
ห้า
ตีหัวลากเขาทำไง
5-4-1
5-4-1แผน5-4-1มึงว่าแผนนี้มันมีประสิทธิภาพขนาดไหนวะ
มัน รัดกลุ่ม
อย่างเช่น
กูว่าไอ้เหี้ย ช่วงแรกน่าเบื่อชัวร์
เพราะว่ามัน
เพราะมันรู้ไงอิตาลีบอลอิตาลียุคใหม่อ่ะ
เอ่อ
เข้าใจว่าเมื่อก่อนอิตาลีแม่งเล่นตีหัวเข้าบ้านอ่ะ
อ่า
อิตาลีคือลงมาเล่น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 พอมันนำใช่ป่ะมันไม่เล่นละมันรับอย่างเดียว
อ่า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 
ไอ้เหี้ยปีเนี้ยเหมือนคนที่มาทำทีมอิตาลีคือมันชินี่ไง
อืม
มันชินี่มันเป็นผู้จัดการทีมเก่าแมนซิตี้ฮะ
อืม
แม่งเล่นไอ้เหี้ยเล่นบอลโคตรมันเลยแล้วแบบบุกตลอดเวลาทีมที่จะเจอมันถ้าไม่บุกเก่งกว่าก็ต้องรับเก่งกว่า ถึงจะแบบยันอยู่
อ่าอ่าอ่า อ่า
อย่างที่มันเข้ารอบมาได้รอบที่แล้วมันเจอใครเจอสเปนใช่ไหม
อ่า
สเปนบุกดีกว่าด้วยนะจนต่อเวลาจนยิงจุดโทษอ่ะ
อ่า อืม
แต่อิตาลีแม่งยิงจุดโทษดีกว่า
เออ
แล้วอังกฤษอ่ะเทคนิคมันไม่ได้แบบ ไม่ได้เก่งเหมือนอิตาลีไง
อ่า
กูเลยว่าแม่งรัดกลุ่มชัวร์
เล่นรัดกุม
เออ เดี๋ยวมึงดูแล้วลูกเกมมันจะเป็นแบบอิตาลีบุกใส่เว้ยแล้วอังกฤษแม่งโต้กลับ
อันนี้นะฮะเป็นการคาดคะเนเกมก่อนเตะนะฮะมึงคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้
ไม่ จะเรียกว่าคาดคะเนไม่ได้เรียกว่ากูรู้
เดี๋ยวกูรู้
เก่งขนาดนี้กูรู้
กูรู้ไม่ว่าจากสำนักไหนก็ตามนะฮะก็ ยังต้องสู้ฮกให้กับเขาผู้นี้
อืม มึงรู้จักบอบูป่ะ
อ่า
นี่ปอปุ้น
ปอปุ้นนี่ทำได้
เฮ้ยกูเดาแม่นนะเว้ย
จริงป่ะ
ก็ตั้งแต่เข้ารอบมาตั้งแต่รอบน็อกเอาท์รอบแรกกูรู้เลยอังกฤษชิงอิตาลี
โอ้โหมึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออขนาดกูเชียร์เบลเยียมนะ
มึงทายอะถ้าเกิดมึงทายขนาดเนี้ยกูว่ามึงต้องมีสกอร์
เออ
มึงว่า
มึงรู้เลยเหรอว่ากูรู้สกอร์
ไอ้คนมาขนาดนี้ก็เอาซะหน่อยมึงว่าสกอร์เท่าไหร่ถ้ามึงทายขนาดเนี้ย
อังกฤษ1-0
เอาแล้วมึงดูนะคลิปนี้นะมันจะ on air หลังจากที่บอลเตะชนะไปแล้วรู้ผลไปแล้วอ่ะมึงทายก่อนเลยตอนเนี้ย ตอนนี้
อ่า
ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่ง 26 นาที
เอออังกฤษ1-0ยิงครึ่งหลัง นาทีประมาณ60กว่า
ขนาดนั้นเชียว ปอปุ้นปอปุ้น มึงดังดัง
แล้วมาไอ้เหี้ยครึ่งแรกอิตาลีนำ2-0
โอ้โหถ้ามึงทายแม่นในคลิปนี้นี่มึงเป็นนอสตราดามุสแห่งวงการลูกหนังเลยนะ
เดี๋ยวมึงดูนาที60กว่า ถ้ากูจำไม่ผิดนะ64
ต้องนำผู้เล่นจาก วิลล่ามาร์เก็ตต้องยิง <laughs> ยิงนำ
มันยังไม่ได้ลงเลยเหี้ย
อ๋อ
แต่ยังไม่รู้เลยมันยังไม่รู้ว่า11ตัวจริงตามนี้หรือผู้เล่นอังกฤษ
line up ของอะไรอันนี้ line up ของอะไร
นี่อังกฤษ เอ๊ะเมื่อกี้ดูข่าวไอ้เหี้ยฮูลิแกนแม่งเอานะเว้ยอาละวาด
อารวาสแล้ว
เปิดดู
ใส่ก่อนให้เปรียบ
นี่ เอาละเหี้ยเคลี้ยงขวดเคลี้ยงอะไรเหี้ยเต็มไปหมดเลย
โอ้โห ตัวโอ้โหมงมงมงเช็ดเฮ้ยมงกรวย
ไอ้เหี้ยตามสไตล์อ่ะ บอลแพ้บอลชนะจ้างแม่งอ่ะ
นี่ก็นี่ตีหนึ่งครึ่งตอนนี้มันเขาก็เริ่มเตรียมความพร้อม แต่ว่านักเตะยังไม่ได้ลงสนามใช่ปะ
ยังอีกครึ่งชั่วโมงแต่กูเนี่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวกูจะไปนอนแล้ว
กูว่ากูก็อยู่ไม่ถึงอ่ะ
ลองฟ้ องแล้วเนี่ย
มึงว่าอังกฤษชนะถูกไหม
1-0
1-0ด้วยสกอร์1-0ไม่ลากยาวถึงการเตะจุดโทษอะไร
ไป
ปิดสกอร์จบ
ตั้งเวลา ปลุกพรุ่งนี้ได้เลยเพราะวันนี้จบ90
ขอ ปอปุ้น
กูรู้กูเห็นไหม
โอ้โห ทำไมหน้ามันลูกตามันเหมือนเม็ดละมุดไงไม่รู้อ่ะ มันดูเหมือนลูกละมุดไงมัน ไม่คิดเลยอิตาลีเขาจะยิงได้สักลูกบ้างอ่ะตีไข่ตรงไข่แตกอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ขึ้นนำก่อน
มึงต้องเข้าใจหน่อย
ทำไม
คือกูรู้สกอร์แล้วไง รูปเกมไม่ ทั้งเกมบอกแล้วอิตาลีบุกแต่อังกฤษชนะ1-0
ครับ หนึ่งหนึ่งนี่มึงออสปากดีมากเลย
รู้ไหมเฮียครึ่งแรกอิตาลีนำ2-0
2-0ไม่พออีกครึ่งหลังอีกสองดอก
เหมือน ไอ้เหี้ย
อืมอิตาลีนี่แม่งไม่รู้จักใครสักคนเลยวะแต่ว่า มันมีผู้เล่นคนหนึ่งที่เขา ตัวไม่สูงกูจำได้จากแมตช์ที่แล้วเนี่ย
อ๋ออินซิเย่
ตัวจี๊ด เหมือนกันนะ
เออโคตรจีนเลยแล้วอีกคนหนึ่งที่จีจีก็คือเคียซ่าเคียซ่าก็คือเอเฟเดริโกเคียซ่าเป็นลูกชายเอนริเก้เคียซ่า เอนริเก้เคียซ่าเมื่อก่อน
เออ กูกำลังจะพูดว่านี่คือลูกชายเขาเหรอ
อยู่ประมาณ ลูกแล้วเอ้ยรุ่นลูกแล้ว
โอ้โห
เอ้ยรุ่นลูกแล้ว
ชิบหายอยู่ข้ามรุ่นจะไปเจอรุ่นลูกแล้วเหรอเนี่ยมันก็
ก็ไอ้เหี้ยไอ้ฝรั่งเศสอ่ะมันมีตัวนึงอ่ะ ลูก ตูราม
อ่ะอันนี้กูเห็นละลูกตูราม
เออมาคาตูราม
เออมาคัสตูราม มึงคิดว่ากีฬา อะไรใน อนาคตที่นอกเหนือจากฟุตบอลอะตอนช่วงที่เราอายุมากขึ้นอะ เราจะไปดูกีฬาอะไรวะณตอนนั้นหมายถึงว่า
ไม่ไม่ไม่จริงๆมันมีกีฬาหนึ่งที่กูโคตรอยากดูเลยเว้ย
กีฬาอะไร
ตีจับ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกาบัดดี้เหรอกาบัดดี้
เอาเหรอเรียกกันว่าดิ
ของอินเดียเขาเรียกว่ากาบัดดี้กูรู้จักมานานแล้วเออไอทักษะสูงนะมึงต้องวิ่งหลบวิ่งหลีก
เอาเหรอ เออ ว่าอังกฤษนะกองหลังขึ้นหมด
เอาอีกแก
มึงคอยดู
ไอ้เหี้ยกองหลังมันก็ต้องขึ้นไปโหม่งอยู่แล้วบอกว่าวะกูก็เห็นทุกทีมอะ
อ้าวก็คือปกติถ้ายิงได้มึงต้องเดาว่ากองหน้ายิงใช่ปะแต่นี่กูเดาว่ากองหลังขึ้นมาหมดแน่ แต่จริงๆตอนนี้ก็กึ่งๆอ่ะใครชนะก็ได้มันมีอังกฤษไง
อืม
เออ
มึงว่าเทียบกับชุดเนี้ยที่มึงดูมาทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยของอิตาลีเนี่ย ถ้าเทียบกับชุดปี98เนี่ยความแพรวๆหรือความมีไฮไลท์มีกิมมิกเนี่ยมึงว่า
อืม
ชุดไหนมันดีกว่ากันวะ
จริงๆพอๆกันเพราะเหมือนปีนี้ก็ดีนะเว้ยคือตัวก็ดีเหมือนกัน
อืม อืม อืม
แต่เหมือนปีนี้มันเตะที่อังกฤษไงมันต่างกันที่เนี่ยที่กรรมการเนี่ย เนี่ยรู้ยังใครชนะ จบแล้วจบแล้ว
เดี๋ยวเขามีแรงวิ่งเหรอวะ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงดูนะกรรมการจะเป่าช่วยอังกฤษนิดนึงเว้ย แบบสมมุติว่าถ้าแบบอังกฤษล้มง่ายอาจจะได้จุดโทษ
กรรมการนี่ชาติเป็นกลางปะ
ไอ้กลางดิ คนเมื่อกี้ไง นี่ไงกรรมการ
เป็นกลาง
เมื่อกี้คลิปทำล้อกูเอาใหม่เอามาช่วยเฉย
นี่ถ้าเป็นช่วงยุคปี98นะกูจะตอบได้ทันทีว่า อาจารย์อั๋นพิรมอั๋นประเสริฐ
ก็เลยเป็นกูอีกวอน
โอ้แก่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 แล้วนะ แต่กูจำชื่อกันได้เป็นโอ้โห
เออ
กรรมการไทยคนแรกและคนเดียวที่
ได้ไปเป่าบอลโลกเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไหนมาละ
เริ่มลงสนามแล้ว
อ่ะโอเค อันนี้นะก็สรุปว่ามึงก็ทายว่าชนะแล้วกันอังกฤษ
1-0
ทายชนะแล้วเดี๋ยวนี่คือเป็นการวิเคราะห์ก่อนที่เกมจะเตะ
อ่ะแต่มึงให้ดูเวลาอีกทีนึงเดี๋ยวคนหาว่าเตรียมมัน
แล้วเดี๋ยว เออนี่เวลา
นี่
นะนี่คือวันจันทร์
เดี๋ยวคนหามึงตั้งเวลา
นี่วันจันทร์ที่12เวลา
พิสูจน์แล้ว
01:53 น.นี่คือเป็นการวิเคราะห์ผลบอล
ดูไป
ก่อนที่จะเตะแล้วคลิปเนี้ย
เออ
จะไป on air ก็คือวันต่อไปอ่ะ
บอบูเดี๋ยวมึงโดนปอปุ้นเข้าไป
ก็คอยดูแล้วกันว่า ของมึงนี่มันจะแม่นขนาดไหน